หลานย่าโมหล่นไม่หล่นเรียบร้อยครับ โอ้เพชรเตชิน แม่ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกนำรายการของศึกเพชรยินดีprydetv ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นฝ่ายแดงครับเพชรเตชินครับปะทะกับหลานย่าโมครับเปิดมายกสามเลยครับ โอ้นี่รองคู่เอกนี่ โอ้บรรยากาศ แม่ยิ่งกว่าคู่เอกอีกครับ โอ้ยโดนหมัดครับเพชรเตชิน แม่มีแกว่งไปเหมือนกันครับ เอาแล้วหลานย่าโมบวกหมัดแล้วครับ ดูครับเพชรเตชินเดินครับ ขวางหน้าได้ครับ โอ้โหดัดหลังลงไปเลยครับ แหมอาศัยความใหญ่ครับโอ้แล้วดูเสียงเชียร์ครับ โอ้ท่าทางไม่ค่อยดีครับหลานย่าโมหล่นไม่หล่นเรียบร้อยครับ โอ้เพชรเตชิน แม่ เดินหันหลังให้เลยครับโอ้ไม่มองเหยื่อ โอ้ใจคอ โอ้เอามาหิดจริงๆครับเพชรเตชินครับ โอ้ทำสำเร็จครับ ดูขึ้นเชือกเลยครับเพชรเตชิน โอ้สุดยอดจริงๆครับ แหมดูลีลาครับ โอ้กดถึงน็อกเลยครับเพชรเตชิน โอ้โหสรุปเลยครับเพชรเตชินครับ แหมกดหลานย่าโมครับหล่นไปในยกสามเท่านั้นครับ สุดยอดจริงๆครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยไปได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ